จะขออนุญาตแบ่งปันนะคะ เรื่องพระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของเรานะคะ สิ่งหนึ่งที่คริสเตียนมักจะเกิดความสงสัยเวลาที่แบบในช่วงเวลาที่เรารอคอยคำตอบจากพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าจะได้ยินคำอธิษฐานของเราไหมนะคะ ถ้าได้ยินแล้วทำไมทุกอย่างถึงยังเงียบสนิทเรากับว่าเราถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาศึกษาในเรื่องนี้กันก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ว่ามนุษย์เราเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ ในสวนเอเดนเนี่ยเราจะเห็นว่าพระเจ้าสร้างให้อดัมและเอวาเนี่ยสามารถที่จะ ได้ยินแล้วก็โต้ตอบกับพระองค์ได้นะคะ เราถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าสร้างให้เรามีหู เพื่อใช้ในการฟังแสดงว่าพระองค์ต้องการที่จะฟังเรา และเมื่อพระองค์ทรงฟังเราแน่นอนว่าพระองค์ทรงปรารถนาที่จะโต้ตอบกับเราด้วยนะคะ ทีนี้ เนื่องจากธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเราถูกสร้างให้มีการได้ยินและมีการโต้ตอบเพื่อมีการปฏิสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดกับใครแล้วเราไม่แน่ใจว่าเขาได้ยินเราไหมเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนแบบ มันจะไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งในเวลาที่เราทุกข์ใจแล้วเราอยากให้ใครสักคนฟังแล้วก็ให้คำแนะนำหรือว่าให้คำตอบหรือว่าให้กำลังใจเราเนี่ยเมื่อ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ พระองค์ไม่ได้โต้ตอบเราเหมือนกับที่เราคุยกับเพื่อน เพราะฉะนั้นมนุษย์เลยส่วนใหญ่มักจะไปแสวงหามนุษย์ด้วยกันเองที่มีปฏิกิริยาเห็นว่า เขาได้ยินเรานะแล้วเขาตอบเราด้วยนะคะ แม้บางครั้งเขาจะได้ยินเขาอาจจะไม่ได้ตอบเรา แต่เราก็มั่นใจว่ามีใครสักคนหนึ่งอะฟังเรื่องเราอยู่ แต่ว่าพอเราคุยกับพระเจ้าอะหลายครั้งอะพระเจ้าอาจจะไม่ได้ตอบเป็นเสียงกลับมาแน่นอน เพราะฉะนั้นทำให้เรายังคงเลือกที่จะพึ่งพามนุษย์มากกว่าพึ่งพาพระเจ้านะคะ เรามาดูชีวิตของโยนาซึ่ง วันนี้เราจะศึกษาจากพระธรรมบทนี้กันนะคะ โยนาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น ผู้รับใช้ที่ดื้อดึงต่อคำสั่งของพระเจ้ามากนะคะ แล้วก็เขาทำให้เขาต้องเจอปัญหาใหญ่ก็คือเขาถูกทิ้งลงทะเลแล้วก็ถูกปลากลืนเข้าไปอยู่ในท้องนะคะเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ลองนึกภาพที่นี่มีคนดำน้ำเป็นมากมาย แค่อยู่ใต้น้ำเรายังนึกไม่ออกเลยว่าเราจะสื่อสารกับใครยังไง ปกติเราจะใช้ภาษามือใช่ไหมคะค่ะ แต่นี่โยนาอยู่ในท้องปลาและอยู่ในทะเลลึก ไม่น่าจะมีใครได้ยิน แล้วก็เขาไม่น่าจะขอความช่วยเหลือจากใครได้ แต่ว่าในพระธรรมบทนี้บอกเราว่ามีผู้หนึ่งที่ได้ยินโยนานั่นก็คือพระเจ้านะคะ เราไปดูกันว่าในที่ลึกแบบนั้นเนี่ยโยนาทำยังไงพระเจ้าถึงได้ยินและช่วยเหลือเขาได้นะคะ อยู่ในพระธรรมโยนาบทที่2ข้อ1ถึง7นะคะ แล้วโยนาก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจากภายในท้องปลานั้นว่าข้าพระองค์ร้องทูลพระยาเวห์ในยามยากลำบาก และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลจากท้องของแดนคนตายและพระองค์ทรงฟังเสียงข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเหวี่ยงข้าพระองค์ลงไปในที่ลึก ในก้นบึ้งแห่งทะเลและน้ำก็ท่วมล้อมรอบข้าพระองค์ไว้บรรดาคลื่นเล็กและใหญ่ของพระองค์ท่วมข้าพระองค์แล้วข้าพระองค์จึงทูลว่าข้าพระองค์ถูกไล่ให้พ้นจากพระเนตรของพระองค์ข้าพระองค์จะเงยหน้าดูพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์อีกได้อย่างไรน้ำก็ท่วมมิดตัวข้าพระองค์ที่ลึกก็อยู่รอบตัวข้าพระองค์สาหร่ายทะเลก็พันศีรษะข้าพระองค์อยู่ที่รากแห่งภูเขาทั้งหลายข้าพระองค์ลงไปยังแผ่นดินซึ่งกลอนประตูปิดกั้นข้าพระองค์ไว้เป็นนิจแต่กระนั้นก็ดีข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์พระองค์ยังทรงนำชีวิตของข้าพระองค์ขึ้นมาจากหลุมมรณาเมื่อชีวิตของข้าพระองค์กำลังจะหลุดลอยข้าพระองค์ระลึกถึงพระยาเวห์และคำอธิษฐานของข้าพระองค์มาถึงพระองค์เข้าสู่พระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์นะคะโยนาใช้วิธีอธิษฐานเพื่อที่จะสื่อสารให้พระเจ้าได้ยิน ซึ่ง การอธิษฐานก็คือการพูดคุยกับพระเจ้านะคะเขาอธิษฐานในขณะที่เขาอยู่ในท้องป่าซึ่งคือจุดที่ไม่มีใครได้ยินเขาแน่ๆนะคะ แต่เขาบอกว่าพระเจ้าได้ยินเสียงของเขาแสดงว่าเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าก็ต้องได้ยินเรา เราไม่ได้ต้องทำอะไรมากไปกว่านี้คือเราต้องอธิษฐานเพื่อให้พระเจ้าได้ยินเรานะคะคงไม่มีใคร ถูกทิ้งลงไปอยู่ในท้องปลาและลึกไปกว่าโยนาอีกแล้วนะคะซึ่ง ใน พันธสัญญาใหม่เนี่ยค่ะพระเยซูก็มีการพูดคุยกับพระบิดาผ่านการอธิษฐานอยู่เสมอนะคะแล้วก็ยังทรงสอนให้เรา ในการที่จะอธิษฐานต่อพระบิดาด้วยนะคะในมัทธิวบทที่6ข้อ 7-8 เนี่ยพระเยซูตรัสว่าแต่เมื่อพวกท่านอธิษฐานอย่าพูดพล่อยๆซ้ำซากเหมือนบรรดาคนต่างชาติเพราะเขาคิดว่าพูดมากหลายคำพระจึงจะโปรดฟังอย่าทำเหมือนพวกเขาเลยเพราะว่าสิ่งไรที่พวกท่านจำเป็นพระบิดาของท่านทรงทราบก่อนที่ท่านจะทูลขอต่อพระองค์ พระเยซูบอกว่าก่อนที่เราจะอธิษฐาน พระเจ้าทรงรู้แล้วแต่พระองค์ทรงปรารถนาที่เราจะให้เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์ด้วยการอธิษฐานนะคะก่อนอธิษฐานเราจึงต้องรู้จักกับพระเจ้าก่อนว่าพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณทรงสัพพัญญูทรงช่วยเราได้แน่นอนนะคะและทรงมีน้ำพระทัยที่จะช่วยเราด้วยงั้นเราต้องเปลี่ยนความคิดก่อนคำว่าพระเจ้าจะได้ยินเราไหมเนี่ยต้องตัดออกไปจากความคิดของเราเลยเพราะว่าเราต้องรู้ก่อนที่จะทูลกับพระเจ้าว่าพระเจ้าได้ยินเราแน่นอนนะคะเพราะพระเยซูบอกว่าพระบิดาทรงทราบก่อนที่เราจะทูลขอการสงสัยว่าพระเจ้าจะได้ยินเราไหมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความสั่นคลอนในความเชื่อนะคะมันทำให้เราเกิดความสงสัย วิธีหนึ่งที่เราจะแก้ไขได้ก็คือว่าเราจะต้องใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้าให้มากขึ้นเพื่อ สร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทกับพระองค์มากขึ้นเมื่อไรที่พระองค์ทรงตรัสตอบเราเราจะไวต่อการตอบของพระองค์มากขึ้นนะคะ เมื่อเรารู้ว่าเราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้เนี่ยผ่านการอธิษฐานการพูดคุยหรือการทูลขอสิ่งต่างๆและพระองค์ทรงได้ยินเราแน่ๆเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรา อธิษฐานแล้วพระองค์ทรงฟังนะคะเราไปดูข้อพระคัมภีร์ในโยนาบทที่2ข้อ10นะคะแล้วพระยาเวห์ตรัสสั่งปลานั้นมันก็สำรอกโยนาออกไว้บนแผ่นดินแห้ง เมื่อพระเจ้าทรงได้ยินคำของโยนาพระองค์ทรง ช่วยกู้ชีวิตเขาตามที่โยนาขอนะคะ ในพระคัมภีร์ระบุไว้ชัดเจนว่าพระองค์ทรงได้ยินเสียงของเขาและทรงตอบเขานะคะยังมีตัวอย่างอีกมากมายอย่างในสดุดีบทที่145ข้อ18ถึง19นะคะ พระยาเวห์สถิตใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์คือทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริงพระองค์ประทานตามความปรารถนาของบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์พระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของพวกเขาด้วยและทรงช่วยเขาให้รอดไม่เพียงแต่พระองค์จะทรงได้ยินพระองค์ทรงประทานตามความปรารถนาและพระองค์ทรงช่วยเขาให้รอดนะคะใน2พงกษัตริย์บทที่20ข้อ1ถึง6นะคะในเวลานั้นกษัตริย์เฮเซคียาประชวรใกล้จะสิ้นพระชนม์ท่านจึงหันพระพักตร์เข้าข้างฝาและอธิษฐานต่อพระยาเวห์หลังจากนั้นพระวจนะของพระยาเวห์ก็มาถึงท่านว่าจงกลับไปบอกเฮเซคียาผู้นำประชากรของเราว่าพระยาเวห์พระเจ้าของดาวิดบรรพบุรุษของเจ้าตรัสดังนี้ว่าเราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าแล้วเราได้เห็นน้ำตาของเจ้าแล้วดูสิเราจะรักษาเจ้าในวันที่3เจ้าจะขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์และเราจะเพิ่มชีวิตของเจ้าอีก15ปีเราจะช่วยกู้เจ้าและเมืองนี้จากมือของพระราชาแห่งอัสซีเรียและจะป้องกันเมืองนี้ไว้เพื่อเห็นแก่เราเองและเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา ในพระธรรมสองพงกษัตริย์นี้เห็นว่าเมื่อพระเจ้าได้ยิน พระองค์ทรงรักษา กษัตริย์เฮเซคียาเสร็จแล้วพระองค์ยังทรงเพิ่มชีวิตให้เขาอีก15ปีและพระองค์ทรงช่วยกู้เขาจากศัตรูด้วยนะคะจากพระวจนะที่เราศึกษาในวันนี้เราจะเห็นว่า พระเจ้าไม่เพียงแต่ได้ยินแต่ทรงช่วยเราได้ด้วยในขณะที่มนุษย์อาจจะได้ยินอาจจะช่วยเราได้บ้างอาจจะไม่ช่วยเราได้บ้างอาจจะอยากช่วยหรืออาจจะไม่อยากช่วยแต่พระเจ้าอยากช่วยเราอยู่เสมอนะคะเมื่อเราลองทูลต่อพระองค์สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำหลังจากนั้นก็คือละความกังวลกระวายและวางใจว่าพระเจ้าทรงมีวิธีการที่จะช่วยกู้เรา และทรง ปรารถนาที่จะช่วยกู้เรานะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังรอคอยคำตอบจากพระเจ้า ก่อนอธิษฐานเมื่อเรามั่นใจว่าพระเจ้าช่วยเราได้แน่เราต้องมั่นใจว่าเราได้รับคำตอบแล้วนะคะ เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะในเช้าวันนี้ด้วยกันนะคะพ่อข้าลูกขอบคุณพระองค์ที่ พระองค์ทรงเมตตาที่จะ ฟังมนุษย์ทุกคนที่ร้องทูลต่อพระองค์ และพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่จะช่วยเหลือและตอบคำอธิษฐานของเขาอยู่เสมอ ขอบคุณพระองค์ที่ในระหว่างที่พี่น้องทุกคนที่กำลังรอคอยคำตอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังและขอพระองค์ทรงหนุนจิตชูใจเขาที่เขาจะ รักษาความชื่นชมยินดีและวางใจในการช่วยกู้จากพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่ทรงฟังเราเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม และขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเต็มใจที่จะช่วยเหลือเราด้วยลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน